ทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้เรามาเจอกับคิงคองและของเล่นหรรษาของเรา นี่ น้องหรรษานะ ตัวนี้น้องหรรษา นี่น้องหรรษาปัดปั่นจักรยานเล่นกับพี่คิงคองนะ นี่เรามาดูกันเลยนะทุกคน ช่วยเราเปิดหน่อยสิ ว้าว ว้าว โอ้ my god โอ้โห นี่น้องหรรษา หรรษาปั่นจักรยานเล่นกัน ไปแล้ว นี่ รอด้วยสิ รอของด้วย ไปแล้วหรรษาเราโอ้โหหรรษาเราล้มไปแล้ว นี่ ตามด้วยตัวม้าโพนี่กัน โพนี่ตามเขาไปเลย แล้วเจ้า สุนัขน้อย นี่ โพนี่เราไปไหนแล้ว นี่มาดูคิงคอง คิงคองตัวนี้กับ น้องหรรษากัน ไปแล้วจ้า ไปแล้ว ตามให้ทันนะ โอเคนะทุกคนลากันไปก่อนนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ สวัสดีจ้า